หากใครที่มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวภาคใต้ โดยใช้เส้นทางถนนเพชรเกษม เมื่อเข้าสู่เขตตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็คงจะเคยได้เห็น หงส์ยักษ์สีทองตัวใหญ่ที่ตั้งยืนเด่นเป็นสง่า ฝั่งถนนขาเข้าจังหวัดอยู่ริมทางหลวงแน่นอน ถึงแม้จะอยู่ไกลแต่ด้วยความที่ถนนบริเวณนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเนินและความสูงของหงส์ทำให้สามารถเห็นได้ชัด และยิ่งรู้สึกน่าค้นหาเมื่อหงส์ตัวนี้ตั้งอยู่หน้าวัดห้วยลึกเสมือนเป็นแลนด์มาร์ค แต่ความจริงแล้วหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อให้คนลงมาเที่ยวถ่ายรูปหรือเพื่อแสดงว่ามาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วแต่อย่างใดเลย แต่ยังมีตำนานเล่าขานที่ชวนให้น่าพิศวงเสียด้วย ชาวบ้านอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เล่าสืบต่อกันมาว่า หงส์ยักษ์ได้ถูกสั่งสร้างโดยพระครูไพศาลเจ้าอาวาสวัดห้วยลึก อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยใช้ทีมช่างจากบ้านหนองหอยเป็นผู้สร้าง โดยการนำเหล็กที่เป็นวัสดุซึ่งเคยใช้สร้างทางรถไฟเก่ามาทำเชื่อมต่อเป็นโครงเหล็กและใช้โบกปูนปั้นตามแบบที่พระครูต้องการจนกลายมาเป็นรูปร่างหงส์ยักษ์ที่แต่ก่อนมีสีขาว ลักษณะของหงส์ยักษ์นั้นจะหันหน้าออกไปทางถนนเพชรเกษมซึ่งขนาดความยาวของปากหงส์ที่แหลมมากจนออกมากลางถนนเลยทีเดียว ความจริงแล้วหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกถูกสร้างขึ้นมาก่อนจะมีถนนซึ่งตอนนั้นบริเวณวัดยังคงเป็นสวนป่าและมีหมู่บ้านประปรายเมื่อมีการสร้างและขยายถนนทางหลวงจึงทำให้กินพื้นที่หน้าวัดจนบรรจบกับจุดที่สร้างหงส์พอดีโดยที่มาไม่แน่ชัดและวัสดุต่างๆก็ทำเอาคนหลายคนเริ่มจะขนลุกกันเสียแล้ว สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับหงส์ที่วัดห้วยลึกนี้ได้มีประวัติเล่าต่อกันมายาวนานซึ่งประวัติหงส์ตัวนี้มันเคยมีโซ่ ล่ามเอาไว้ที่ขามันด้วย มีความเชื่อกันว่าเหตุผลที่จะต้องล่ามโซ่หงส์ตัวนี้นั่นก็คือ ในสมัยอดีต ชาวบ้านก็ได้พบว่าหงส์ตัวนี้มันได้หายไป และมันก็ได้กลับมาพร้อมกับรอยเลือดที่ติดอยู่ตรงบริเวณปากของมัน เมื่อหลวงพ่อได้เห็นหงส์ตัวนี้ได้หลุดออกไป และได้กลับมาพร้อมกับคราบเลือดที่ปาก ท่านจึงได้สั่งให้นำโซ่มาล่ามไว้ เพื่อไม่ให้มันหนีไปไหนได้อีก บางก็ว่าเหตุผลที่จะต้องล่ามโซ่หงส์ตัวนี้ เพราะเนื่องจากว่าในอดีตหงส์ตัวนี้นั้นมันสามารถบินได้ ทำให้ชาวบ้านที่สัญจรไปมาเกิดประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ท่านกลัวว่าผู้ที่ได้สัญจรในบริเวณนั้นจะเกิดอุบัติเหตุ จึงได้นำโซ่มาล่ามขามันไว้ ในระยะแรกของการสร้างถนนทางหลวงเพชรเกษม เพื่อเดินทางลงมาใต้ เจ้าหน้าที่ต่างเคยลงความเห็นกันว่าอยากให้มีการทุบหงส์ยักษ์ตัวนี้ แต่เพราะเป็นเสมือนจิตวิญญาณของวัดและชาวบ้าน ซึ่งอยู่มาก่อนที่จะมีถนน จึงไม่สามารถทำได้ และยิ่งมีเรื่องเล่าขานชวนขนหัวลุกของหลายคนที่บอกต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ยิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกเข้าไปใหญ่ ตั้งแต่พวกนายช่างที่ต่างก็ฝันเห็นหงส์ยักษ์ตัวนี้จะมากระทบตนที่จะลื้อถอนออก ไหนจะงูยักษ์ที่อยู่บนปากของหงส์ยักษ์ด้วย แต่ที่หลายคนเจอกันมากที่สุดในสมัยก่อนจนเล่าตรงกันก็คือ ในขณะที่กำลังขับรถผ่านหงส์ยักษ์ตอนกลางคืน บนถนนเพชรเกษม กลับเจอหงส์วิ่งออกมาบนถนน ตัดหน้ารถจนเกือบเสียหลัก ในอดีต หงส์ตัวนี้จะมีวัตถุคล้ายๆกับระฆัง หรืออะไรสักอย่างที่มันห้อยลงมาจากปากหงส์ แต่เนื่องจากได้เกิดเหตุระฆังที่ห้อยอยู่ตรงปากมัน หล่นลงมาทับพระเสียชีวิต เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอย จึงจำเป็นที่จะต้องนำสิ่งนี้ออกจากปากหงส์ไป ชาวบ้านที่ได้พักอาศัยอยู่แถวนั้น พวกเขามักจะพบเห็นเรื่องแปลกๆของหงส์ตัวนี้กันอยู่บ่อยครั้ง และชาวบ้านบางคนก็เชื่อกันว่าหงส์ตัวนี้มันเดินได้จริง เพราะมีหลายคนเคยเห็นว่าหงส์ตัวนี้มันเคยไปอยู่อีกที่อีกฝั่งหนึ่งของถนน ในอดีตได้เล่าต่อๆกันมาว่า เคยมีคนที่ขับรถผ่านไปมา และได้เห็นหงส์ตัวนี้ มันได้เดินข้ามไปอีกฝั่งของถนน ซึ่งถ้าหากว่าขับรถมาจากทางเหนือถนน หงส์จะตั้งอยู่ทางขวามือ ถ้าเกิดว่าขับรถมาทางใต้ หงส์จะตั้งอยู่ทางซ้ายมือ แต่มีผู้ที่พบเห็นหงส์ว่าข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นไปได้อย่างไร ยังไม่มีใครรู้ แต่บางก็ว่าเฉพาะผู้ที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้เห็นสิ่งนี้ บางตำนานก็บอกว่าไม่มีใครทำการไหว้หรือให้อาหาร มันจึงต้องออกไปจับคนมาเป็นเครื่องบูชาตัวเองจนในช่วงนั้นทุกเช้า ชาวบ้านที่ผ่านมามักจะตกใจที่เห็นปากของหงส์มีคราบสีแดงเหมือนเลือดตลอด ทางวัดห้วยลึกจึงได้ทำการล่ามโซ่ไว้ที่ขาหงส์ทาสีใหม่เป็นสีทอง และสร้างหงส์ลูกไว้เคียงคู่กัน เพื่อไม่ให้หงส์ยักษ์เหงา จนออกไปเพ่นพ่าน สร้างอันตรายแก่ผู้คนอีก แต่บางตำนานก็บอกว่าการที่หงส์ยักษ์ตัวดังกล่าวนั้นหลุดออกไป ก็เพราะว่าหงส์ยักษ์ตัวนั้นต้องการออกไปตามหาลูก แต่เมื่อหลวงพ่อได้มีการนำรูปปั้นหงส์ขนาดเล็กมาวางไว้ใกล้ๆกับหงส์ยักษ์ นับตั้งแต่นั้นก็ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกเลย เพราะว่าหงส์ยักษ์นั้นมีลูกอยู่ใกล้ๆ มันจึงไม่ออกไปทำร้ายผู้คนอีกต่อไป ปัจจุบันโซ่ที่ล่ามหงส์ตัวนี้เอาไว้ไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ต้องบินหรือเดินออกไปไหนแล้ว ผู้คนที่เดินทางบนถนนเพชรเกษมและผ่านหงส์ยักษ์มักจะต้องแวะถ่ายรูปหงส์เก็บไว้เป็นที่ระลึก เพื่อเป็นจุดเช็คอินว่าตัวเองได้มาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว หลายคนก็มักจะแวะมาจอดรถเพื่อนำดอกไม้มาไหว้ขอพรหงส์ยักษ์ด้วย แม้เวลานี้จะไม่มีใครประสบพบเจอกับเรื่องราวพิศวงเหมือนในอดีตแล้ว แต่ทุกครั้งที่หลายคนขับรถผ่านยามสนธยาหรือกลางคืนก็มักจะรู้สึกระแวงเมื่อเห็นหงส์ยักษ์ที่ราวกับจ้องมองพวกเขาอยู่ดี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ
Тили, тили, бом, หลับตาจะร้องไห้เร็ว ใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างและมาเคาะที่ประตู